ผมคิดว่าทักษิณชินวัตรมีคนรู้จักใครก็ได้คนสนิทของคุณที่ติดยาอยู่น่าจะลองให้เขาใช้กัญชาเพื่อบำบัดอาการติดยาดู เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทักษิณชินวัตรในชื่อว่าโทนี่วูดซัมหรือที่ผมเรียกว่าโทนี่โลนซัมได้ออกมาพูดในคลับเฮาส์โจมตีเรื่องกัญชาเสรีในไทยว่าเหมือนฝิ่นออกมาใหม่ๆก็บอกมีสรรพคุณเยอะสุดท้ายก็มีการเสพติดกันเยอะกัญชาก็เหมือนกันมีสารเสพติดอยู่ในตัวและมีสรรพคุณแต่ต้องสกัดให้ถูกต้องตามหลักการฉะนั้นการเตือนกับเยาวชนต้องมาพร้อมกับการให้เสรีไม่ใช่หาเสียงนี่คือทักษิณพูดนะไม่ใช่หาเสียงแล้วบอกปลูกกัญชาเสรีชนะแล้วแต่ชิบหายหมดและมีการประกอบใส่แม้กระทั่งไข่เจียวมีอย.กำกับด้วยผมว่ามันเพี้ยนไปเพื่อนผมเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจเอากัญชามาสูบมันเสพแล้วเกินขนาดโลกจะล่มสลายกลัวมันโดดตึกสิ่งที่ผมเห็นกับตาต้องอย่าทำเป็นเล่นไปมีวันหนึ่งคนเอายาแคปซูลให้ผมเป็นยากัญชากินแล้วหลับสบายจริงๆหลับสบายแต่จริงๆแล้วมีสารเสพติดเขาไม่ได้สกัดให้เป็นเรื่องเป็นราวแต่บดแล้วตากแห้งกินแล้วหลับสบายแต่ฝันร้ายหลับสบายแต่อาจจะฝันร้ายเพราะมีสารเสพติดในนั้นที่ช่วยคือเศรษฐกิจยาเสพติดเม็ดไม่กี่สิบบาทซื้อง่ายมากสิ่งที่โทนี่วูดซัมหรือว่าทักษิณชินวัตรพูดนั้นน่ะพล่ามจริงๆขอประทานโทษสำหรับคนที่เชียร์ทักษิณชินวัตรเอาเรื่องเก่าๆสมัยตัวเองเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจมาเล่าเป็นตุเป็นตะผมอยากจะเบิกเนตรโทนี่วูดซัมหรือทักษิณชินวัตรให้ตาสว่างสักทีไปโดนใครเขาหลอกมาเพราะผลการศึกษาเชิงระบาดวิทยาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Drug and Alcohol Dependence เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่ากัญชานั้นเสพติดยากกว่าเหล้าและบุหรี่อย่างชัดเจนจำนวนผู้ที่ใช้กัญชามีอัตราความเสี่ยงสะสมที่จะเสพติดกัญชาแค่ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คนที่เสพติดโคเคนเสพติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กัญชาต่ำกว่าอัตราสะสมผู้ที่ติดผู้ที่ติดนะฮะดื่มเหล้าเบียร์ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าอัตราสะสมของผู้ที่ติดบุหรี่หรือนิโคติน หกสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหล้าบุหรี่เสพติดมากกว่ากัญชาทักษิณชินวัตรฟังอยู่หรือเปล่าแต่เหล้ากับบุหรี่กลับไม่ได้อยู่ประเภทยาเสพติดแถมเหล้าบุหรี่ยังซื้อขายได้ในร้านสะดวกซื้อร้านอาหารโรงแรมข้อที่สองกัญชามีฤทธิ์ทำให้หลับคนใช้กัญชาแล้วจะนอนหลับส่วนคนที่ใช้แล้วหลอนคลุ้มคลั่งมีอาการอื่นเป็นไปได้หรือไม่ว่าเสพอย่างอื่นผสมไม่ใช่กัญชาเพียวๆหรือเสพยาอย่างอื่นแต่ถือโอกาสให้ข้อมูลว่าใช้กัญชาอย่างเดียวเพื่อปกป้องตัวเองจากยาเสพติดอย่างอื่นโทนี่ครับข้อที่สามนับตั้งแต่ให้เริ่มมีการปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปรากฏจากระบบข้อมูลและการบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดของประเทศไทยของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าอัตราการบำบัดและฟื้นฟูจากยาเสพติดโดยภาพรวมลดลงอย่างต่อเนื่อง สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเวลาก่อนปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์ มีผู้ที่ได้รับการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยา สองแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลดลงเหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ราย ลดลงไปเกือบแสนราย จำนวนนี้รวมถึงผู้ติดยาที่เข้าสู่การบำบัดลดลงในยาเสพติดหลายประเภท อะไรบ้างล่ะ ยาบ้าฝิ่นสารระเหยกัญชาและกระท่อม สอดคล้องกับการวิจัยที่ได้มีการสำรวจที่ประเทศแคนาดา ระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่ากัญชามีบทบาทประมาณ ร้อยละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการช่วยลดยาเสพติดที่เป็นอันตรายร้ายแรง เช่น เฮโรอีน ฝิ่น โคเคน ยาบ้า รวมทั้งการติดเหล้าด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเลขผลการศึกษาออกมาชัดเจนขนาดนี้ ผมคิดว่าทักษิณชินวัตรมีคนรู้จักญาติสนิทมิตรสหายที่กำลังติดยาอยู่หรือติดยาพยายามเลิก ไม่ว่าจะเป็นเฮโรอีน ยาไอซ์หรือโคเคน น่าจะลองให้เขาใช้กัญชาเพื่อบำบัดอาการติดยาดู ลองสิครับ ใครก็ได้คนสนิทของคุณที่ติดยาอยู่ ลองให้เขาใช้กัญชาดูแล้วผมเชื่อว่าคนที่คุณรู้จักหรือใครก็ตามที่คุณรู้จักที่เขาเคยติดไม่ว่าจะเป็นโคเคนอะไรก็ตามน่าที่จะลดการใช้โคเคนหรือเลิกกันไปเลยแล้วมาใช้กัญชาแทน อีกประเด็นที่ทักษิณบอกว่ากินกัญชาก่อนนอนแล้วนอนหลับฝันร้าย ผมจะเบิกเนตรได้ข้อมูลนะคุณทักษิณโทนี่วูดซัมฟัง เมืองไทยเรามีปราชญ์กัญชาไทยชื่อลุงดำอารามลิมสกุล อยู่ที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี คนตระกูลลิมเหมือนผมเนี่ยแหละเป็นคนที่ปลูกค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์กัญชามานานกว่า สามสิบ ปี ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรกัญชาทั่วโลก ยังให้การยอมรับลุงดำ เขาเพิ่งจะขึ้นไปบนเวทีที่กระทรวงสาธารณสุข เขาพูดอย่างนี้ คนที่นอนหลับฝันร้ายจากกัญชา นี่คำพูดลุงดำนะ คือคนที่มีกรรมชั่วตามมาหลอกหลอน ผมไม่ทราบว่าคุณทักษิณเคยนอนหลับและฝันร้ายหรือเปล่า ลองพิจารณาคำพูดนี้นะฮะ เป็นไปได้ไหมว่ากรรมชั่วที่คุณเคยทำเอาไว้ มาหลอกหลอนคุณ ผมจะบอกให้ก็ได้คุณทักษิณ ผมเองก็ใช้กัญชาทางการแพทย์เป็นยาก่อนนอนเพื่อให้หลับสบายมาก ผมเอาบุหรี่มวนหนึ่งเนี่ยผสมกัญชาหนึ่งในสามในบุหรี่ แล้วผมก็สูบก่อนนอนหลับ แต่สูบนอกห้องนะฮะ นั่งอยู่บนชานบ้านสบายๆ ผมสูบดมกลิ่นแล้วก็แค่สามอึกเท่านั้นเอง แต่ผมไม่เคยฝันร้ายไม่เคยมีอะไรเข้ามาฝัน ผมหลับสนิทสบายมากไม่ฝัน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตามที่ลุงดำพูด ผมไม่ได้ทำกรรมชั่ว และผมเป็นคนปฏิบัติธรรมตลอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทักษิณพยายามจะ rebrand ตัวเองว่าชื่อโทนี่ เพราะคนรุ่นใหม่จะได้ไม่รู้ว่าทำกรรมชั่วอะไรมาบ้าง แต่แท้ที่จริงแล้วคุณก็คือนักโทษที่หนีคดี แล้วโดนคดีความต่างๆ ในเรื่องของทุจริตคอร์รัปชัน มีประจักษ์พยานหลักฐานให้ดูชัด รวมทั้งการฆ่าคน มีคำสั่งในการที่ทำให้คนมุสลิมต้องตายที่ตากใบ อีกเท่าไหร่ ที่คุณพูดมาไม่ได้ตั้งอยู่บนเหตุและผลแม้แต่นิด สรุปว่าผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง โทนี่วูดซัมพูดเรื่องนี้เนี่ยพูดหวังผลทางการเมือง ต้องการดิสเครดิตพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นคู่แข่งตัวสำคัญของพรรคเพื่อไทย ต้องการรักษาฐานเสียงตัวเองในภาคอีสาน เพราะตอนนี้ คนภาคอีสานเริ่มเห็นด้วยกับการปลูกกัญชาแล้วผมจะบอกให้รู้ก็ได้ว่าทุกวันนี้ชาวบ้านชาวช่องเห็นประโยชน์และคุณูปการของกัญชาในการเป็นพืชสมุนไพรที่ใช้รักษาโรคและรักษาสุขภาพนับวันนับวันจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นท่านผู้ชมครับเราต้องไม่ปล่อยให้คนที่ไม่หวังดีอย่างคุณทักษิณหรือหมอแก่ๆหมอหัวตะวันตกทั้งหลายที่ไม่รู้เรื่องมาดิสเครดิตกัญชาให้กลายเป็นสิ่งเลวร้ายทำให้สมุนไพรกัญชาถูกดึงกลับไปเป็นยาเสพติดอีกแน่นอนที่สุดทุกอย่างใช้มากไปก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาถ้าอยู่ในกรอบที่ควบคุมได้กัญชาช่วยรักษาโรคได้พี่ชายผมเป็นหมอใหญ่เกษียณอายุมานานละอยู่โรงพยาบาลจุฬานอนไม่ค่อยหลับขอสาร ซี บี ดี จากผมไปแค่แตะที่ลิ้นนิดเดียวพี่ชายผมหลับสนิทตื่นมาตอนเช้าสดชื่นไม่ต้องทานยานอนหลับไม่ต้องทานอะไรเลยพี่ชายผมเป็นหมอใหญ่จบแพทย์จุฬาเป็นหมอใหญ่สมัยก่อนอยู่โรงพยาบาลจุฬาเป็นถึงระดับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาแต่เกษียณอายุมาเกือบยี่สิบปีแล้วและพี่ชายผมเป็นคนที่ไม่ยึดติดเหมือนหมอแก่ๆเป็นคนที่สนับสนุนให้คนไทยทานฟ้าทลายโจรสมุนไพรไทยยาขาวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังมีหมออีกเยอะที่ใช้กัญชาในการรักษาโรคถ้าเราใช้กัญชาในการช่วยนอนหลับก่อนนอนจะหยดที่ใต้ลิ้นหรือว่าจะสูบบุหรี่ที่ผสมกัญชาสักหนึ่งในสามมวนหนึ่งในหนึ่งเศษหนึ่งในสามแค่ดมควันเฉยๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้านอนเหมือนผมทำอยู่ทุกคืนผมหลับสนิทไม่ได้ตื่นกลางคันและไม่ได้มีฝันร้ายเลยแม้แต่นิดเดียวสนิทอย่างมากตื่นมาหน้าตาสดใสผมจะแนะนำให้คุณทักษิณปฏิบัติธรรมมากหน่อยนั่งสมาธิหน่อยทบทวนตัวเองบ้างว่าชีวิตนี้ในอดีตทำกรรมอะไรไว้บ้างขอขมาลาโทษต่อเจ้ากรรมนายเวรบางทีคุณอาจจะไม่ฝันร้ายก็ได้อาจารย์ดำเป็นคนพูดเองว่าคนที่จะใช้กัญชานั้นดีที่สุดคือต้องปฏิบัติธรรมฟอกจิตใจให้ขาวสะอาดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณต้องการที่จะโค่นล้มพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นเป็นผู้คิดเรื่องกัญชาปลดล็อกกัญชาแล้วคุณกำลังโจมตีพรรคภูมิใจไทยที่อีสานใต้ซึ่งเป็นพื้นที่พรรคภูมิใจไทยคุณต้องการจะแทรกเข้าไปในอีสานใต้และผมจะเล่าท่านผู้ชมฟังเรื่องการหาเสียงของอุ๊งอิ๊งในอาทิตย์หน้าท่านผู้ชมฟังแล้วท่านผู้ชมจะอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองที่ทักษิณชินวัตรออกมาพูดโทนี่วูดซัมก็คือต้องการเตะตัดขาพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าพรรคเพื่อไทยกำลังสูญเสียพื้นที่ให้พรรคภูมิใจไทยอย่างมากแล้วคอยดูนะครับที่ไปไล่หนูตีงูเห่าที่จังหวัดศรีสะเกษผมพูดก่อนล่วงหน้าเลยไม่มีผลแล้วครับเพราะศรีสะเกษจะมีสสยกจังหวัดได้จากงูเห่าที่ออกมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็ไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนี่คือความจริงครับท่านผู้ชมครับ